อยู่กับ Yaris Cross รุ่นเริ่มต้นราคาประหยัดตัว Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นให้ทุกคนเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้นใช้งบออกรถเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท ผ่อนจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ได้ออปชั่นอะไรมาบ้างเพียงพอต่อการใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Yaris Cross ตัวเริ่มต้นรุ่น Smart นะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนเน้นราคาประหยัด แบ่งจ่ายสบายๆ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าราคาเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้มี หก สีให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมีสีขาวมุกนะคะ สีเงิน สีเทา สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มนะคะ แต่ว่าไม่ว่าลูกค้าจะเลือกภายนอกเป็นสีอะไรก็ตามแต่ตัว Smart เนี่ยภายในจะได้เป็นสีดำเท่านั้น จะไม่ได้มีเบาะ two-tone ให้ลูกค้าเลือกนะคะ วันนี้จัดรายการแบบให้ลูกค้าเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้นด้วยโปรสบายดี ใช้เงินออกรถเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท ผ่อนจ่ายค่างวดเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระรายเดือนให้ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลย หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากประหยัดดอกเบี้ยวันนี้มาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเพียง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ฉะนั้นลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากแบ่งจ่ายสบายๆ หรืออยากประหยัดดอกเบี้ยก็มีตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้หลายช้อยเลยนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่น Smart นะคะ ได้ออปชั่นอะไรเข้ามาบ้างเพียงพอต่อการใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ หน้าตาของตัว Smart นะคะ สวยหรูแบบนี้เห็นไหมคะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี มาแล้ว มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีดำเงาเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านล่างจะได้เป็นชุดตกแต่งกันชนด้านล่างที่เป็นสีดำด้านพร้อมด้วยดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่คือรุ่นเริ่มต้นเท่านั้น แม้แต่ล้อลูกค้าก็จะได้เป็นล้ออลลอยเหมือนกัน แต่จะเป็นคนละลายกับของตัวพรีเมียมนะคะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด จะเป็นสีเงินก็ให้ลักษณะสวยงามตามที่ลูกค้าเห็นเลย กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่หูกระจกเรียบร้อย ตัวนี้เป็นรถไฮบริดจะมีสัญลักษณ์ เอช อี วี ด้านข้างรถให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยค่ะ ถึงแม้จะเป็นรุ่น Smart แต่จะมีชุดตกแต่งข้างประตูมาให้แล้วเห็นไหมคะ นี่คือเดิมๆ โดยที่เราไม่ได้ติดสเกิร์ต ไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งสิ้น ตัวรถที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวเดิมๆที่มาจากโรงงานเลย มือเปิดก็จะเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ระบบกุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Entry ให้ความสะดวกสบายในการเปิดประตูอยู่แล้วเรียบร้อย ไม่มีราวหลังคา ไม่มีหลังคาพาโนรามิกนะคะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะได้ครีบฉลามมาแล้วนะคะ นี่ได้ครีบฉลามตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูภายใน คือถ้าเน้นประหยัดอะลูกค้าก็จะได้ความสวยงามแบบนี้ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วก็ได้นะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำได้เบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยเลย ได้หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เกียร์ออโต้เห็นไหมคะ ระบบสตาร์ทก็จะเป็นแบบ push start มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่นี่คือตัว Smart ยังไม่มีกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังมาให้ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนออกรถกับก้อนะคะ สามารถแจ้งให้ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังของแท้โตโยต้าออกไปจากศูนย์ได้เลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่มีแอร์หลังให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น มีตัวชาร์จไฟที่เป็นแบบ Type C มาให้สองตำแหน่งด้วย สะดวกสบายเหมือนกันเลยค่ะ ฉะนั้นเหมือนที่บอกว่าถ้าเราไม่แต่งอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็คือให้ออปชันที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ดีไซน์ด้านหลังเห็นไหมคะ ไฟท้ายก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้ เออ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Hybrid เอช อี วี ชุดตกแต่งกันชนด้านหลัง ตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ สีดำด้านพร้อมด้วยไฟทับทับทิม แล้วก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตด้วยชุดตกแต่งกันชนด้านล่าง มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง ตำแหน่งค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเลย ประตูท้ายยังไม่ได้ไฟฟ้า แต่ก็เปิดปิดได้อย่างสะดวกสบาย อันนี้จะเป็นกล้องถอย กล้องมองหลังนะคะ มีมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ มีผ้ายางมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ปูให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นรถที่เราโชว์ให้ลูกค้าได้ชมกันที่โชว์รูม แต่ตัวนี้ของตัว Smart อ่ะมันจะไม่มีตัวกั้นห้องสัมภาระ ปกติมันจะมีตัวกั้นแล้วก็มีตัวม่านที่ดึงออกมากั้นระหว่างตัวห้องสัมภาระกับห้องโดยสารใช่ไหมคะ ของตัว Smart ยังไม่มีนะคะ แต่ก็มีผ้ายางมาให้ความกว้างของห้องโดยสารอะไรเท่ากันเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ที่เก็บของสัมภาระอะไรก็คือจะมีเหมือนกันเลย นี่ไม่มียางอะไหล่แต่ก็เป็นชุดซ่อมให้ลูกค้าเหมือนกันเลยค่ะ พับเบาะสี่สิบหกสิบได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บรรจุสิ่งของสัมภาระได้เยอะเหมือนเหมือนกันกับตัวพรีเมียมตัวพรีเมียม luxury เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เบาะยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะของตัว Smart แต่ตัวคอนโซลก็มีการเห็นไหมคะ ตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำแถบเส้นสายสีฟ้านะคะ หน้าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้ขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันเลย ได้มาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เห็นไหมคะ คือสำหรับก้อนนะ ถ้าเกิดใครที่มองว่าไม่ได้เน้นออปชันอะไรมากมาย เน้นอยากเป็นเจ้าของนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายเหมือนกันนะคะ เหมือนที่บอกว่าใช้งบออกรถเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเองนะคะ ผ่อนจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้าใครอยากผ่อนจ่ายสบายๆกว่านี้ก็เพิ่มเงินดาวน์ขึ้นมาได้นะคะ เรามีอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้ ระยะเวลาที่ สี่สิบแปด งวด อัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ไม่แต่งอะไรก็สวยแล้ว แต่ถ้าใครอยากให้สวยกว่านี้ สปอร์ตมากกว่านี้ สามารถเลือกใส่ชุดแต่งกับก็ได้เลยนะคะ แต่งออกไปสปอร์ตสวยๆ ออกจากโชว์รูมได้เลย มีให้เลือกหลากหลายชุดเลย ฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้โปรแบบไหนก็สามารถติดต่อหาเซลล์ก็ได้เลยนะคะ ใครกดติดตามแล้วก็ฝากติชมได้ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้มีรถสวยๆ ให้ชมกันอีกต่อเนื่องเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ